ไปหาปลามาวันนี้ได้แค่นี้แหละ กุ้งฝอยด้วย ได้ปลาตัวเล็กๆด้วย เอาไปห่อหมกเนาะ หืมเอาไปห่อหมกหรือไปทำอะไรสดนะคะนี่ นี่เอามาแล้วมือกระโดดเลยนี่ ได้น้อยจัง มันเป็นไงก็ได้น้อยแท้
มันล่มด่างมันล่ม
นี่มีแมงมุมน้ำเอาแมงมุมออก นั่นแมงมุมแมงมุมแมงมุม ว้ายแมงมุมเด้อพี่น้องเอาออกให้มันตายเป็นหยังนี่มันสิกัดหลาน นี่นะคะก็ได้ นั่นมันลงไปตรงนั้นเนี่ยมันจะกัดหลานนั่นน่ะ
ไป
หนุนตายแล้ว โอ้ยสดๆเลยพี่น้อง นี่นะคะนี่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  โอ้ยจะไม่ให้เบิ่งมันแก่งๆโอ้ยนี่ไงนี่ไง กุ้งฝอยนะคะมีกุ้งฝอยแล้วก็มีปลาขาว มีปลาซิวนี่อันนี้ปลาขาวนะ อันนี้ปลาปลานี้อร่อยปลานี้ไม่ขมนะคะ แล้วก็มีปลาซิวด้วยเอาไปห่อหมกเอาไปคั่วกินดีกว่าเนาะ ทำอะไรกินกุ้งมันก็ฝอยๆเอง กับข้าวเช้านี้เหรอ นี่ไง โอ้ยเอาไปทำอะไรกินดีเนาะ เอฟ ซี บอกหน่อย นี่มันตายแล้ว กุ้งฝอยนะคะที่เขาไปดักดางมานะคะแต่มัน มันนี้มันฝนตกแรงนะเมื่อคืนกุ้งก็เลยไม่ติดนะคะกุ้งมันไม่ค่อยได้นะคะ ฝนตกแรงมากฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย ก็เลยไม่ค่อยได้นะคะก็เลยได้นิดหน่อย ปลาก็ยังไม่ตายนะคะนั่นปลาก็ยังดิ้นอยู่นะคะ กุ้งก็ยังไม่ตายนะ เห็นไหมกุ้งยังดิ้นอยู่นะคะ จะทำอะไรกินดีแต่มันตัวใหญ่เหลือเกินกุ้งก็ได้เนาะ กุ้งตัวใหญ่มากดูนกระโดดอยู่เลยนะคะ ปลาก็ยังกระโดดอยู่นะคะ เพราะเพิ่งเอามาสดๆ วันนี้ได้น้อยมากเลย ทุกทีเขาจะได้เยอะเนาะ กุ้งยังไต่เลยนะคะ ใครจะกินก้อยกุ้งก็มาเด้อพี่น้อง กุ้งกำลังเดินอยู่นะคะ จะเดินไปไหนปลาก็กระดิ้นอยู่นั่นเพิ่งเอามา เอากระโดดออกละกุ้งกระโดดออกไปไหน อืม นี่แหละอาหารเช้าของวันนี้นะคะเดี๋ยวค่อยทำกัน มากินน้ำกันเด้อจ้ะ ยายาจะทำให้กินเด้อ อืม ใครอยากกินก็มานะคะ อืม ใครอยากกินก็มาเด้อมาเด้อมาเด้อ จะเอาไปทำอะไรเอาไปห่อหมก ห่อหมกใบตองย่างไฟเนาะ ห่อหมกใบตองดีกว่า กินแซ่บๆ ตำเครื่องใส่เนาะ กินแซ่บๆเด้อพี่น้อง ทำเมื่อวานน้องสาวเขาทำให้กินก็อร่อยเหมือนกันนะ อืม เมื่อวานน้องสาวทำให้กินอร่อยมาก วันนี้ว่าจะไปทุ่งนาอยู่นะคะ ไปดูว่าเขาหว่านแหได้ไหมอะไรไหมนะว่ายายจะไปทุ่งนาอยู่นะคะนี่ นี่ใครจะกินกุ้งฝอยมาได้เลย นี่กุ้งฝอย เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้นะคะนี่ ชุบแป้งทอดก็อร่อยเหมือนกันนะคะ กระโดดทุกตัวนะคะ กุ้งกระโดดทุกตัวนะคะนี่ กุ้งกระโดดทุกตัวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยายก้อน ยายก้อน ใส่ละยายก้อนไปใส่
ไอ้ก้อนเห็ดปลาอยู่
เลือกเลือกกุ้งให้ในเป็นหยัง
เห็นไอ้ก้อนที่เหลือก
อยากกินก้อยกุ้งคือเมื่อวานเห็ดแสบ เลือกเนจะเป็นอย่างเพลงว่ามาเลือกซอยกัน นี่
ใช่ดูนะคอยกูเดียว